สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะฮะ โอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดเนี่ย มีรายงานออกมาจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ บอร์ดระดับสูงทางแมนยูเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงระหว่าง การเจรจาเรื่องของสปอนเซอร์คาดอก รายใหม่นะครับ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยน่าจะเข้ามาแทนที่อยู่แล้วนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยเป็นเชฟโรเลตใช่ไหมครับที่จะหมดสัญญาในช่วงเร็วๆนี้ แล้วก็ต้องหาสปอนเซอร์รายใหม่เข้ามานะครับซึ่งตามรายงานเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยกำลังเจรจากับสปอนเซอร์รายใหม่อย่างที่ว่ากันไปแล้วแหละนะครับที่ จะเข้ามาแทนที่เชฟโรเลตนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยมานะครับว่าสปอนเซอร์รายใหม่คาดการณ์แบบคร่าวๆนะครับก็คือน่าจะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีมูลค่าที่ไม่ต่ำกว่าปีละ70ล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีสปอนเซอร์คาดอกมาแล้ว5รายนะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรครับก็มี ชาร์ปนะฮะมี AIG Aon นะครับแล้วก็เชฟโรเลตณปัจจุบันซึ่งล่าสุดก็จะมีในส่วนของบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่รายที่กำลังมีข่าวอยู่เข้ามาทดแทนทางเชฟโรเลตณปัจจุบันนั่นเองนะครับที่ กำลังที่จะหมดสัญญาแล้วนะครับ โอเคนี่คือรายงานเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับในเรื่องของสปอนเซอร์คาดอกนะฮะซึ่งของเดิมก็ตามนี้แหละนะครับเชฟโรเลตนะจะเปลี่ยนละนะครับถ้าเกิดเป็นไปตามข่าว gossip ที่ออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เรามาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บกันหน่อยหลังเกมเนี่ยนะครับก็ ยังไม่ชัดเจนนะว่าใครพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างเนาะนะครับก็ยังไม่ 100% แล้วกัน ซึ่งโอเล่เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแรดฟอร์ด ในเกมดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขานะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่กล่าวมานะครับแล้วก็ เขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับในจังหวะที่ speed แบบเต็มกำลังลงมาช่วยเกมรับนะฮะในช่วงราวๆนาทีที่70ละ นะครับเป็นจังหวะที่ทางซิตี้สวนกลับไปนั่นแหละนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แรดฟอร์ดเนี่ยวิ่งแบบ speed จากแนวรุกลงมาแนวรับเพื่อช่วยสกัดบอลนะครับจากจังหวะนั้นปุ๊บเขาเจ็บเลยแล้วก็ มีการถอดรองเท้าด้วยนะครับมันแสดงให้เห็นว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหนักพอสมควร ซึ่งรอดูกันนะครับว่าในเกมนัดหน้าจะพร้อมหรือเปล่านะครับก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน ที่น่าจะไม่พร้อมถ้าเกิดไม่พร้อมก็อาจจะเป็นเมสันกรีนวูดนั่นแหละนะครับที่ลงเล่นทดแทนกันไปนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเอเดสันคาวานี่ครับกองหน้าตัวเก่าของเรานะครับที่ ในเกมที่ผ่านมาไม่มีรายชื่อทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ ซึ่งโอเล่บอกว่าคาวานี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมกลางคันด้วยนะครับซ้อมๆอยู่ได้รับบาดเจ็บละนะครับแล้วก็เขารู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ก็เลย มีการยกเลิกการซ้อมสำหรับคาวานี่กันไปนะครับก็นี่คือเหตุผลนะฮะที่คาวานี่ไม่พร้อมนะครับ ซึ่งเกมหน้าก็รอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เริ่มมีอาการบาดเจ็บ รบกวนถามหาแล้วนะครับสำหรับคาวานี่ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งผมไปเห็นข่าวผ่านๆนะครับใน MEN เนี่ยเขาบอกว่า ลุคชอเนี่ยในเกมดังกล่าวก็คือเกมพบกับซิตี้เนี่ยนะครับคือเจ้าตัวเนี่ยเล่นได้แบบเต็มเวลาอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการฝืนเล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ลุคชอเหมือนกับจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็นั่งไปกับพื้นของสนามนะฮะอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับแต่ด้วยความใจสู้อยากช่วยทีมเนี่ยลุคชอก็เลยขอเล่นให้มันแบบถึงที่สุดนะครับนั่นคือ ข้อมูลออกมาจาก MEN นะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเขาฝืนเล่นนี่แหละพอมันฝืนเล่นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบระยะยาวก็ได้นะครับถ้าเกิด การที่ฝืน หลายๆครั้งหลายๆเกมหลังจากเนี้ยอาจจะมีผลเกี่ยวกับ บอลทีมชาติด้วยที่เขากำลังจะติดทัพทีมชาติถูกไหมครับแถมทั้งในเรื่องของโปรแกรมนัดหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง มาเช็คดูกันอีกรอบหนึ่งถ้าไม่พร้อมก็ไม่อยากจะเสี่ยงสักเท่าไหร่นะเรื่องนี้ผมบอกได้เลยนะฮะเพราะว่าลุคชอช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีด้วย คือเข้าใจนะว่าอยากให้ลงเล่นทุกเกมแต่ว่าถ้าเกิดแบบมีปัญหา นะครับหรือว่าไม่ 100% เนี่ยอย่าเสี่ยงดีกว่าเอาเตลิสลงก่อนก็ได้ผมคิดว่าแฟนบอลก็เข้าใจ เพราะว่านักเตะได้รับบาดเจ็บนักเตะไม่ 100% เนี่ยแฟนบอลเข้าใจอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้นะอย่าเสี่ยงเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนป็อกบาอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปฝืนใช้แล้วก็เจ็บยาวนะฮะ ส่วนแกรี่เนวิลนะครับแกรี่เนวิลเนี่ยก็ได้มีการออกมากล่าวชื่นชมหลังเกมนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือลุคชอนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าลุคชอเกมดังกล่าวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ ขึ้นมาทำประตูได้ด้วยนะครับ แกรี่เนวิลบอกว่ามันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมมากครับนะยิงได้แบบสวยสดงดงามนะครับแล้วก็แถมทั้งจังหวะขึ้นเกมขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันด้วยตั้งแต่การออกบอลของดีโน่ จนลุคชอพาบอลขึ้นมาแล้วก็ มาทำชิ่งกับทางแรดฟอร์ดแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นการขึ้นเกมที่ดีแล้วก็จบที่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่แกรี่เนวิลเนี่ยกล่าวชมลุคชอนะครับ แถมทั้งพอลสโคครับตำนานนักเตะของแมนยูอีกคนหนึ่งครับก็ได้มีการออกมากล่าวชมนักเตะของทางแมนยูหลังจากจบเกมด้วยครับมี2คนที่เข้าตาพอลสโคครับก็คือเฟร็ด แล้วก็แม็กโทมินีฮะ ซึ่ง พอลสโคบอกว่าเกมวันนี้โอเล่จัดมิดฟิลด์คู่ที่เหมาะสมมากครับในการเจอกับซิตี้นะครับ โดยใช้เฟร็ดกับแม็กโทมินีครับแล้วก็เขาทั้งคู่เล่นได้แบบเหนียวแน่นมากแล้วก็มั่นคงมากนะครับ จนไม่มีพื้นที่ให้ซิตี้ได้เล่นง่ายนักสักเท่าไหร่นะครับในเกมดังกล่าวนะครับรวมทั้งมีการชิ่งบอลนะครับมีการทำลายเกมของฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะครับซึ่งมันเป็นผลที่สมบูรณ์แบบมากในมุมมองของทางพอสโคนะครับแล้วก็มีการจัดการเควินเดอบรอยกุนโดกันที่เป็นตัวอันตรายของทางซิตี้ได้ด้วยนะครับทำให้ความน่ากลัวของทางซิตี้ลดน้อยลงไปนะครับนี่คือสิ่งที่ พอสโคกล่าวชมทั้งเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมินีในเกมดังกล่าวนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับข่าวลือข่าว gossip เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเอามาฝากกันในช่วงท้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง Daily Mail นะครับมีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับในเรื่องของกองหน้าของทางแมนยูที่นะตอนนี้เหมือนกับมีการเรียกร้องให้แมนยูไปซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่ง list รายชื่อเนี่ยก็มีเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แฮร์รี่เคนนะครับแต่ว่า Daily Mail บอกว่ามันเป็นไปได้ยากครับที่แมนยูจะไปทุ่มซื้อแฮร์รี่เคนในราคา150ล้านปอนด์ ในช่วงแบบโควิด -19 แบบนี้ครับมันเป็นไปได้ยากมาก ไม่ใช่เพียงแค่แมนยูหรอกครับทุกๆสโมสรในโลกฟุตบอลเนี่ยทุ่ม150ล้านปอนด์ในช่วงเนี้ยพังแน่นอนสโมสรพังแน่นอนนะครับไหนจะค่าตัวค่าเหนื่อยอีกนะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนครับว่าแมนยูไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินก้อนโตสำหรับแฮร์รี่เคนแน่นอนนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าโควิด -19 เล่นงานแบบนี้นะฮะซึ่งมันอาจจะมีตัวเลือกรองลงมานะครับไม่ก็เป็นการปั้นดาวรุ่งนะครับกองหน้าดาวรุ่งที่น่าติดตามนะตอนนี้ของทางแมนยูก็คือโจฮูกิวนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับชุดเยาวชนนะครับในเวลานี้แล้วก็โอเล่เนี่ยว่ากันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวมานะจากดีแอตแลนติกเขาบอกว่าโอเล่เนี่ยชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับกองหน้ารายนี้ด้วยถึงขั้นที่ให้ทีมงานเนี่ยพยายามที่จะประคบประหงมกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า เขาต้องการเลือกใช้งานให้เร็วที่สุดนะครับนะก็นี่คือข้อมูลจาก Daily Mail ที่ บอกกันมานะครับว่าแฮร์รี่เคนน่าจะเป็นไปได้ยากซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยากจริงๆนะครับ150ล้านปอนด์เนี่ยนะฮะในช่วงนี้ลำบากครับจะลองซานโชเราแบบ90จนถึง100ล้านปอนด์เรายังยากเลยอะ แฮร์รี่เคนปาไป150เนี่ยปวดหัวเหมือนกันนะครับ ส่วนข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นข่าวหลุดออกมานะครับก็คือ เสื้อเยือนในช่วงซีซั่นหน้านะครับซีซั่นหน้าเนี่ยมีการปล่อยเสื้อเยือนออกมาเป็นภาพหลุดนะแต่ว่ายังไม่มีการประกาศ ยืนยันแบบ 100% นะครับ คือมีการเล่นข่าวในโลกออนไลน์กันเต็มไปหมด มีการแคปภาพ มีการแชร์ภาพกันเต็มไปหมดว่าเนี่ยคือเสื้อแข่งใหม่ นะครับ มันก็เหมือนกับ เป็นชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดเยือนในฤดูกาล 1991 จนถึง 93 นะครับ เป็นเสื้อคอวีสีพื้นนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ก็ตามเนี้ยนะฮะ ทุกคนน่าจะได้เห็นกันชัดเจน อาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่าผมก็ไปแคปต่อมาอีกทีนะครับ ก็นี่คือว่ากันว่าเป็นเสื้อหลุดออกมานะครับ ยังไม่ยืนยันนะครับ เพราะฉะนั้นรอดูกันไปก่อนนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ยืนยันได้แบบ 100% ครับ ในเรื่องของดีแคนไรท์ซึ่งดีแคนไรท์เนี่ยเราทราบกันดีครับว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea แมนยูแล้วก็ Liverpool อย่างหนักนะครับ ซึ่งว่ากันว่า 3 ทีมนี้จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แต่ว่าล่าสุดเดวิดมอยนะครับ ผู้จัดการทีมของทางเวสต์แฮมเนี่ยกล่าวว่า ดีแคนไรท์เนี่ยจะไม่ย้ายออกจากเวสต์แฮมอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอราคาที่อยู่ระดับ 100 ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับดีแคนไรท์เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าเขายังแฮปปี้ดีกับทางเวสต์แฮมด้วย เพราะฉะนั้นการซื้อดีแคนไรท์ ยากไปใหญ่ครับ ตอนแรกถือว่ายากแล้วนะที่เวสต์แฮมโกงราคามาในระดับ 70-80 ล้านปอนด์ครับ ตอนนี้ยิ่งยากไปใหญ่ครับ ผลงานดีด้วย ราคาสูงขึ้นแบบเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ลำบากเลยฮะ ทั้งแมนยู chelsea แล้วก็ Liverpool นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวอื่นๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแมทไทเดลิกครับ แนวรับของทางยูเวนตุสนะฮะ แมนยูกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมทไทเดลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแมนยูเคยให้ความสนใจมาแล้วสมัยที่แมทไทเดลิกเนี่ยอยู่กับทางอาแจ็คแล้วก็มีข่าวว่าจะย้ายทีม คือตอนนั้นน่ะแมนยูจริงจังด้วย แต่ว่าเหมือนกับแนวรับรายเนี่ยเลือกย้ายไปยูเวนตุสแทนนะครับ ไม่ได้เลือกย้ายมาแมนยูนะครับ แมนยูก็แป๊กกันไป ซึ่งโอเล่มองว่าการได้ตัวแมทไทเดลิกเนี่ยจะเป็นการสร้างแผนแนวรับแบบระยะยาวได้ เพราะว่าแมทไทเดลิกอายุยังน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ว่ากันว่ายูเวนตุสเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินครับในช่วงซีซั่นนี้นะครับ เพราะว่าโควิด -19 เล่นงานนะครับ ถึงขั้นอาจจะมีการปล่อยนักเตะบางรายนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบ ค่าเหนื่อยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเงินบางส่วนมาหมุนในสโมสรนะครับ ซึ่งรูปแบบการปล่อยตัวแมทไทเดลิกเนี่ยอาจจะเป็นการยืมตัว บวกกับออปชั่นซื้อขาดนะครับจนจบซีซั่น ซึ่งรอดูกันครับว่าแมนยูจะทำอย่างไรเกี่ยวกับดีลนี้ฮะ ก็เป็นแนวรับที่แมนยูเคยชอบมาก่อน โอเล่เคยชอบมาก่อน รอบนี้จะกลับมาให้ความสนใจอีกรอบไหมก็ติดตามกันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับ ก็เรามาดูมุมมองของ ดิทมาฮามันกันหน่อยอดีตมิดฟิลด์ของทาง Liverpool นะครับ ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยควรที่จะย้ายไปร่วมทีม Manchester United มากกว่าที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ซึ่งฮามันเนี่ยบอกว่าผมไม่คิดว่าฮาแลนด์เนี่ยจะเป็นผู้เล่นของทางซิตี้นะผมนึกภาพไม่ออกเลยณเวลานี้ครับ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าซิตี้เนี่ยจะให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้หรือเปล่าซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าแผนการเล่นของเป๊ปเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กองหน้าตัวเป้าเหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยก็คือการเน้นการต่อบอลไปทั่วสนาม แล้วก็คงไม่ใช่ทีมที่เหมาะสมในการคว้าตัวหรือว่าการมีฮาแลนด์อยู่ในทีมณเวลานี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันทาง Manchester United เนี่ยพวกเขาเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีความเร็วสูงมากมายนะครับที่พร้อมในเรื่องของการเล่นเกมสวนกลับเร็วนะฮะมันทำให้ผมเนี่ยคิดว่าฮาแลนด์น่าจะเหมาะกับ Manchester United มากกว่านั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ทางฮามันเนี่ยอดีตมิดฟิลด์ของทาง Liverpool คอมเมนต์กันออกมาวิเคราะห์กันออกมานะครับซึ่งปิดท้ายกันครับ มี เกี่ยวกับในเรื่องของโพลที่ออกมานะครับใครเป็นตัวเต็งที่จะได้ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เมื่อสกายเบทเนี่ยบริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเนี่ยได้ออกอัตราต่อรองออกมาครับ ว่าฮาแลนด์เนี่ย จะเลือกย้ายไปทีมไหนนะครับ ก็มีหลายๆทีมนะทั้งซิตี้ทั้ง chelsea ทั้งแมนยูเรานะครับแล้วก็อีกหลายทีมมากมายนะครับมีเรอัล มาดริดมีบาร์ซ่าซึ่งสกายเบทเนี่ยบริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยบอกว่าตัวเต็งหนึ่งเนี่ย ยกให้เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเต็ง2เป็น chelsea นะครับเต็ง3เป็นแมนยูนะครับส่วนตัวเต็งต่อมาก็อย่างที่ว่ากันไปครับก็จะมีบาเยิร์นนะครับเต็ง4เต็ง5เป็นเรอัล มาดริดเต็ง6เป็นยูเวนตุสบาร์เซโลนาตัวเต็งที่7เนี่ยก็เป็น Liverpool นะครับตามลำดับกันไปและนี่คือรายงานที่มีข่าวกันออกมานะครับในเรื่องของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ที่ปลายทางคาดว่าจะไปอยู่ทีมไหนในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าอนาคตอันใกล้นี้ครับก็ติดตามมาดูครับหรืออาจจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสเหมือนกันโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ